อ่าครับสวัสดีนะครับ วันนี้ตะลอนทัวร์ฟิชชิ่งนะครับพามาตกสวายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหลังจากหายไปเป็นปีนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดคลิปกันตรงนี้เลย <laughs> อันนี้ครับกำลังร้อยสองตัวคู่เลยนะครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
หลังจาก หายไปนาน
เงียบหายไปนาน
<laughs> นี่ครับเนี่ยไต่โชว์หน่อย นี่สองตัวคู่เลยนะครับ
สองตัวคู่เลยครับ
ตอนนี้เรามาลงเรือกันนะครับเรามาลงเรือแถวๆอินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะ ก็นี่นะครับอันนี้คือชายฝั่งนะครับไม่แน่ใจเห็นไหมนะครับ ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ ช่วงนี้ติดธุระนะครับก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิปนะครับก็ยังตกปลาอยู่นะครับแต่ว่า ไม่ไม่ได้ตัดต่อวิดีโอลงนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันนะครับว่า หลังจากห่างหายไปนานนะไต่เบิร์ดเราฝีมือจะตกไหมนะครับ ครับก็เหยื่อที่ใช้นะก็ขนมปังนะครับ ขนมปังตามเซเว่นเนี่ยครับฟาร์มเฮาส์ ได้ทุกอย่างเลยครับนี่เพราะว่าปกติใช้แบบ standard ถุงแดงนะครับ แล้วมันไม่มีนะช่วงนี้ขาดตลาดก็เลยเอาเป็นพวกไหลขอบมั่งอะไรมั่งครับเนี่ยมานะครับ นี่ ก็ตอนนี้ ก็มากันค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะ มีให้ชมกันกี่ตัวนะครับ แต่ว่าคงคงคงก็คงจะมืดหน่อยนะครับ มันไม่ได้มีอุปกรณ์ไฟมานะครับมันค่อนข้างลำบากมากันสองคนนะครับแล้วก็ ชายฝั่งมันมันเอาเรือลงยากเอาของลงยากนะครับก็เลยมาแค่เท่าที่ จะขนของลงมาได้นะครับเนี่ยนะครับมากันสองคน เรือก็ลำไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับมันก็นั่งลำบากหน่อยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ครับก็อุปกรณ์เรา ก็จะเป็นตัวเบ็ดนะครับผูกชิ่งยาวสักประมาณเมตรกว่านะครับจากตะกั่วนะครับ แล้วก็ขนมปังนะ เอาไต่ห่อหน่อย แล้วก็เราปกติก็ร้อยมาลัยนะครับแต่ว่าเราเอาง่ายๆนะครับก็เกี่ยวภาษาบ้านๆเรียก อะไรจำปี
จำปีครับ
เราก็ม้วนแบบนี้เลยครับม้วนง่ายๆเลย ม้วนม้วนม้วนแล้วก็บีบเลยนะครับแล้วก็ฉีดหัวเชื้อนะครับ นี่ครับมันก็จะคล้ายๆร้อยมาลัยนะครับแต่ว่ามันจะสะดวกกว่าหน่อยนึง
พ่อลูกอ่อนครับ
หัวเชื้อพอลูกอ่อน
กลับมาอีกครั้ง
<laughs> เนี่ยครับก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับกินอีกตัวละ มันอยู่บนเรือมันถ่ายลำบากนะครับ
เจออีกตัวนะครับ
เฮ้ยสู้ดีไว้ตัวนี้
เช้ามืด
มา ขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งแต้มครับ สวยๆเลยสวยๆเลย เอา ติดติดกันมาเลยครับนี่อีกหนึ่งแต้มสวยๆนะครับ ไซส์มาสักสามสี่โลนะครับ
ติดเลยครับ
มันอาจจะลำถ่ายลำบากหน่อยครับไม่ได้เอา GoPro มา <laughs> อาจจะ ดูภาพอาจจะย้อนแย้งนิดนึง <laughs> ลำบากหน่อยครับลืมเอา GoPro มานะครับก็มาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะครับ โอเคก็เดี๋ยวพยายามจะ ถ่ายจำนวนตัวให้มากที่สุดแล้วกันนะครับตอนนี้มัน ประมาณสิบ สิบตัวนะครับแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าช่วงเช้านี้จะกินกี่ตัวนะครับ
ปลาลึง
มามาดูปลาสายยูตัวนี้นะครับ แถวนี้เรียก ปลารึง
ไม่โต
โอ้แต่เนื้อมันอร่อย ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ทำอาหารได้แล้ว มาโชว์หน่อยไต นี่นะครับเป็นสุดยอดของ ปลาเนื้อดีเลยนะครับปลาสายยูนะครับภาษาชาวบ้านปลาลึงนะ
เกือบครึ่งกระแป้งแล้วครับ
<laughs> น่าจะยี่สิบตัวได้แล้วมั้งครับ เนื้อดีครับปลาประเภทนี้เนื้อดี ตอนนี้ก็จะเช้าแล้วนะครับก็จะมี อ่าเนี่ยนะเห็นไฟเขียวๆนะครับก็จะเป็น นานาตกปลานะครับที่ตกอยู่ชายฝั่งนะไปทางนู้นนะครับ นะก็จะมีตกชายฝั่งอยู่ พอสมควรนะครับ ส่วนในน้ำนี่ก็ตอนนี้เหลือผมเจ้าเดียวแล้วนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ บังเอิญว่าไม่ได้เอา GoPro มานะครับก็เลยอาจจะไม่มีจังหวะปลาลาก ให้ให้ให้รับชมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยกินพอดีเลย แต่ปลามันกินเบานะส่วนมากไม่ค่อยลากนะครับ เนี่ยดูแล้ว ก็คือต้องจับสายเลยนะครับ ติดไฟอะไรประมาณเนี้ย ปลากิน เนี่ยได้ปลามาสิบตัวนะปลาลากแค่ตัวสองตัวเองนะครับนอกนั้นก็คือกินแบบปลาเล็กๆเลย ดึงจึ๊กจึ๊ก ก็คือต้องวัดแหละ ถ้าไม่วัดก็คือไปเลย กินคล้ายๆอารมณ์แบบเหมือนปลาสังขวาสนะครับแต่ว่าจะมีน้ำหนักกว่านิดเดียวเองนะครับ ก็คือต้องชิงจังหวะวัดเอานะครับบางตัวก็ ไม่ได้วัดนะครับกลัวไม่ชัวร์ก็เลยไม่วัดมันก็ไปนะครับ บางตัวก็ วัดโดนอัดมานิดเดียวก็หลุดอะไรเงี้ยครับมันมันปลามันกินค่อนข้างระแวงนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะน้ำก็เพิ่งลง เดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันว่าเผื่อจังหวะถ่ายเผื่อมันจะกินนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย อุปกรณ์ก็ ตกก็ถืออยู่ประมาณนี้ตกกันคนละคันสองคันนะครับ ก็ผมมาสองคนนะก็ตกกันแค่สี่คันนะครับแต่ก็จะลงเบ็ดแค่ประมาณสามนะครับ อีกคันก็คือไว้สำรองนะก็เนี่ยถือแล้วก็นิ้วเกี่ยวไว้นะครับปลามันก็กินเบาๆเราก็จะเอานิ้วเกี่ยวไว้นะครับเวลาปลากินเบามันก็จะความรู้สึกมันจะตรงมาที่นิ้วเรานะครับ นะครับส่วนขนมปังนะครับขนมปังก็จะ เนี่ยแผ่นหนึ่งก็จะตัดใช้ประมาณหกชิ้นนะครับ นี่ ไต่ตัดให้ดูหน่อย แผ่นหนึ่งก็ใช้ประมาณหกหรือสี่นะครับก็แล้วแต่นะครับ
สี่
อันนี้มันมีขอบใช่ไหม
มีขอบมีขอบ
อ่าถ้ามีขอบก็สี่นะครับแต่ถ้าเป็นแบบไม่มีขอบก็ใช้หกนะครับ วันนี้เราซื้อมาหลายแบบเลยนะเพราะว่าช่วงนี้เซเว่นหาซื้อยากเหลือเกินขนมปัง มาตอนดึกก็หมดนะครับก็ขับเอาเรือเข้าฝั่งขับรถออกไปหาซื้อมานะครับ ก็ถ้าเป็นแบบแบบแรกเนี่ยแบบไม่มีขอบเนี่ยมันจะตัดได้ประมาณหกนะครับ อันนี้มีขอบก็จะตัดได้ ประมาณสี่นะครับ ก็เกี่ยวไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับเพราะว่าเราเน้นเปลี่ยนเหยื่อบ่อยนะครับตีสัก สามสี่นาทีถ้าปลาไม่กินก็เอาขึ้นเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่เนี่ยปลาเล็กมันเยอะนะครับ ก็คือพอลงไปเนี่ยปลาเล็กมันแย่งกินเหยื่อแหละจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักอะไรครับ ก็แป๊บหนึ่งถ้ามันมันไม่ได้ตัวก็ต้องเอาขึ้นเปลี่ยนแล้วนะครับก็เนี่ย ใช้ชิ้นประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ พันที่ตัวเบ็ดเลยนะครับเป็นการตีแบบเหมือน ตีจำปีจำปาอะไรประมาณนี้แล้วก็ฉีดหัวเชื้อเข้าไปนะครับ เอาไต่เอาเยอะ เอาเอากดดีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกัน ต้องเอาเบ็ดหลบไต่เขาก่อนนะครับเดี๋ยวเขากวาดอีก <laughs> จอมกวาดด้วย นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สวิงไหมผมแล้วล่ะ เดี๋ยวผมตักให้มั่ง มันจะลำบากหน่อย แต่เราก็จะพยายามนะครับ มันจะลำบากนิดนึงนะครับ <laughs> แต่เราก็จะพยายาม อ่ะสวิงมา อยู่วงในวงนอกเนี่ย วงในวงในวงใน โอ้โหกดดีเหลือเกิน ผมว่าอดกับปลาตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> อ๋อกดดีว่ะ ดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน เห็นปลายัง
นอก
นี่ปลานี่มานอกแล้ว เห็นหน้าหน่อยโอเคเห็นหน้าแล้ว <laughs> เห็นเท้าต้องขออภัยด้วยโอ้กว่าจะขึ้นได้นะ ลำบากหน่อยเอามามาดูตัวนี่ ดูตัวนะมาดูตัวนะโอ้โหเบ็ดหลุดพอดีเลย ตัวนี้ก็ประมาณสักสี่โลก็กว่านะครับ เกือบไปนะเบ็ดหลุดอยู่กับกระชังนะระวัง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูปลาท้ายเรือ ผูกไว้ดีเปล่าไม่ใช่ไปหมดแล้วนะ <laughs> ภาพอาจจะไม่ นี่นะครับนี่ท้ายเรือ ตอนนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่สิบนิดๆนะครับ ก็ไซส์ประมาณนี้เลยประมาณสามโลสี่โลนะมีห้าหกโลสักตัวนะนะ นี่นะน้าน้าเชือกกี่เส้นนะสองเส้น
สองเส้น
อ๋อมันอยู่ท้ายนู่นนะครับ
ก็ยาว
นี่ ก็เป็นสวายเจ้าพระยานะครับ อันนี้กำลัง สร้างเขื่อนอยู่นะครับเนี่ยเป็นเขื่อนกันน้ำนะครับ เดี๋ยวเช้าแล้วเดี๋ยวเช้าจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ไต่สาธิตเลย นะครับนี่ ก็เอาตัวเบ็ดคล้องประมาณนี้นะครับแล้วก็ม้วนเลย ม้วนๆบีบๆไปนะครับจะแบนจะกลมก็ตามถนัดนะครับแล้วเราก็ฉีด หัวเชื้อนะครับ นี่ตัวนี้เป็นตัวที่ผม ทำมันขึ้นมาเองนะครับฉีดไป แล้วก็ตีแค่นั้นเองครับ ง่ายๆ ตีก็ พยายามหา ตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับตำแหน่งนี้ไม่กินก็ย้ายตำแหน่งนี้ไม่กินก็ย้ายนะครับ จนกว่าจะเจอบ่อนะครับจะเจอหลุมนะครับ นี่นะครับแล้วเราก็จะถือคันรอเลย นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ของหมายนะครับที่เรามาตก ก็จะเป็นการก่อสร้างเขื่อนอยู่นะครับก็จะมีการเลี้ยงหิน ก็จะตกลำบากหน่อยนะครับ เราต้องเดินหน่อย นะครับ ตรงนี้จะเป็นโรงสีนะครับ นี่เราก็จะมาจอดกันอยู่แถวๆนี้ เอาเรือมาลงนะวันนี้ก็ ยกลงมานะครับหนักหน่อยครับ <laughs> หนักเลยละเพราะว่ามันเป็นหินนะขึ้นยากก็พยายามค่อยๆแบกมานะครับ เมื่อปลาขึ้นนะ ปลาขึ้นไม่ไกลฝั่งนะปลาขึ้นอยู่ห่างฝั่งสักสองสามเมตรเองนะครับ เพราะช่วงสองสามเมตรเนี่ยมันเป็นที่แมคโครเขาขุดนะครับ มันเลยลึกนะครับ
ครับตอนเช้าครับ กินอีกแล้วนะครับ
ว่าอดแดกเลย
ก็ยังกินเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใหญ่ตัวนี้ แต่ก็นับแต้ม จะไปหาสายสมออย่างเดียวเลย <laughs> วันนี้ไต่เบิร์ดพาทัวร์ครับ ถ้ากินเบาจริงนะเดี๋ยวดึงจึ๊กจึ๊ก โอเคเอาพอเลยอ้าวขึ้นมาแล้ว โหกินคืนเลยครับตัวนี้ ก็ไซส์สักสามโล อาจจะไม่ถึงด้วย <laughs> ไม่ใหญ่แต่ปลากินเบาจริงๆครับกิน อ๋อเบ็ดลูกข้างนอกนะครับปลากินเบาครับปลากินเบา กินแบบอารมณ์ลูกปลากินนะฮะจึ๊กจักจึ๊กจักมันต้องชิงจังหวะวัดนะครับ วัดเป็นร้อยอ่ะได้ปลาตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะครับวัด วัดเยอะจริง วัดแบบ ต้องวัดนะครับเพราะมันไม่วัดมันก็ไม่ซ้ำครับอันนี้เป็นปลาที่ผูกไว้นะครับ มันกินแบบอารมณ์แบบเหมือนปลากำมังปลาสังขวาสกินนะครับ จึ๊กจักให้ดูสังขวาส อันนี้พวกสายยูก็สังขวาสนะครับเราจะจะเก็บไปทำเป็นเมนูเค็มนะครับ เยอะเลย ยี่สิบกว่าตัวได้ พวงละหกตัวสิบสองตัวละ นี่ก็เป็นผลงานเมื่อคืนนะครับ หลุดขาดไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับได้ขึ้นมาสิบกว่าตัวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องรีบกลับแล้วนะครับ